สวัสดีครับยินดีทุกคนต้อนรับกลับเข้าสู่วิดีโอของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาตอบคำถามที่ น่าสนใจ แล้วก็เป็นเรื่องที่สมัยก่อนตอนเด็กๆอ่ะเราค่อนข้าง เชี่ยทำไมเป็นแบบนั้นวะ นั่นคือเรื่องของราคาของ Hard Disk ครับ คือคนส่วนใหญ่อ่ะเขาจะบอกว่าเขาจะดูที่ความจุของ Hard Disk ลูกนั้นเป็นหลักใช่ไหมครับ เช่นสมมุติว่าลูกนี้4 TB ลูกนี้5 TB ลูก5 TB ก็ควรจะแพงกว่าลูก4 TB อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่คุณเคยเจอไหมครับ Hard Disk 4 TB เท่ากัน แต่ราคาเนี่ยห่างกันประมาณ 2,000 กว่าบาท มันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมอีลูกหนึ่งเนี่ยถูกกว่า 2,000 กว่าบาท ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทำไมอีลูกเนี้ยแม่งแพงจังวะ มันมีฟีเจอร์เชี่ยอะไรวะ ที่อยู่ในนั้นทำให้ราคาแม่งแพงกว่า 2,000 กว่าบาท วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับว่า อะไรมันอยู่ในสเปคของ Hard Disk กันบ้างนะครับ ที่ถ้าสมมติว่าเราจะซื้อไปใช้งานเนี่ยเราจะต้องดูอะไรบ้างนะครับ ผมขอแบ่งออกเป็นกลุ่มการใช้งานละกันนะครับ ว่าเป็นกลุ่มการใช้งานกับคนทั่วไป แล้วก็กลุ่มการใช้งานแบบระดับเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ระดับพวกแบบ High Performance System ทั้งหลายนะครับ ว่าเราจะต้องดูอะไรบ้างในการที่จะซื้อ Hard Disk สักลูกหนึ่งสำหรับการใช้งานแต่ละรูปแบบนะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ ประเภทแรกนะครับ นั่นคือกลุ่มผู้ใช้งานทั่วๆไป ทั่วๆไปที่เราพูดถึงนี้คือการใช้งานลักษณะการใช้งานแบบตามบ้านคุณใช้งานอยู่ใน PC ใช่ครับ เรายังใช้งาน Hard Disk กันอยู่นะครับ เพราะว่าราคามันค่อนข้างโอเค ถ้าคุณต้องการเก็บข้อมูลเยอะอะไรเงี้ย อ่ะ พูดการใช้งานทั่วๆไปแบบ PC Desktop ทั่วๆไปอะไรเงี้ยครับ เช่นสมมุติคุณซื้อแบบ6 TB อะไรแบบเนี้ยอ่ะมันก็มีขายอยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งการใช้งานทั่วๆไปนะครับ แนะนำว่าให้คุณน่ะไปดูที่เรื่องของรอบหมุนว่าอ่ะรอบหมุนเนี่ยมันเร็วมันช้าขนาดไหนนะครับ เพราะว่าตัวรอบหมุนเนี่ยมันจะส่งผลในเรื่องของความเร็วในการที่คุณสามารถเข้าถึงข้อมูลได้นะครับ ยิ่งรอบหมุนสูง ความเร็วที่คุณทำได้ก็จะมากขึ้น อันนี้คือธรรมชาติของฟิสิกส์ของ Hard Disk นะครับ ยิ่งรอบสูงยิ่งเข้าถึงข้อมูลได้เร็วมากขึ้น ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย Data Rate จะสูงขึ้น ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่จะสูงขึ้น แต่ถามว่าการใช้งานตามบ้านจริงๆ ถ้าคุณเน้นการเก็บข้อมูลเป็นแค่ Archive ไปเรื่อยๆนะครับ ความเร็วพวกนี้ผมแนะนำว่าคุณไม่ต้องสนใจมากขนาดนั้นก็ได้นะครับ เผลอๆเนี่ยการเลือกตัวที่มีรอบหมุนต่ำกว่าเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ดีกว่านะครับ เพราะว่า 1 คือการที่คุณใช้มอเตอร์ที่หมุนได้เร็วขึ้นเนี่ยนั่นแปลว่าคุณต้องใช้พลังงานเยอะขึ้น 2 คือเมื่อคุณหมุนเร็วขึ้น มันทำให้เกิดความร้อนสะสมมากขึ้น คุณต้องมีระบบระบายความร้อนที่ดีมากขึ้นหน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง กับ 3 คือเมื่อมันหมุนเร็วขึ้นนะครับ มันจะทำให้มีการเสื่อมของอุปกรณ์ที่เร็วกว่าตัวที่หมุนช้ากว่า นั่นแปลว่าอายุการใช้งานของ Hard Disk ที่มันมีรอบหมุนสูงกว่าเนี่ย มักจะมีอายุการใช้งานที่สั้นมากกว่านั่นเอง เพราะฉะนั้นโดยทั่วๆไปนะครับในการใช้งานตามบ้านแบบปกติเลยเนี่ยในการใช้งาน Archive พวกนี้ครับ ผมแนะนำรอบเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 5,200 ถึง 5,400 RPM อะไรเงี้ย ก็น่าจะกำลังดีแล้วนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดที่คุณจะดูเมื่อคุณซื้อ Hard Disk เพื่อที่จะใช้งานตามบ้าน จะเห็นได้ว่ามันไม่มีเชี่ยอะไรเลยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว Hard Disk ที่คุณใช้งานตามบ้านเนี่ยHard Disk หลายๆรุ่นที่มันออกแบบมาเพื่อ Home Use เนี่ย มันสามารถใช้งานได้หมดเลย มันไม่ค่อยมีการแยกย่อยประเภทอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ มันอาจจะมีแค่อย่างมากก็คือว่าคุณไปใช้งานในกลุ่มของพวก High Performance Desktop ที่คุณใช้งานตามบ้านนะ เช่นสมมุติว่าคุณเอามาใส่เกมอะไรเงี้ยแต่ถามผมแต่ส่วนตัวผมนะ ผมไม่แนะนำในปี 2024 เท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วณวันนี้ราคา SSD เนี่ยมันค่อนข้างถูกลงเรื่อยๆอ่ะ การที่ถ้าสมมติคุณต้องการจะเอา SSD มาใส่เอา storage มาใส่เกมอ่ะ ผมก็แนะนำให้คุณไปซื้อ SSD ดีกว่า ถึงแม้จะเป็น SATA SSD หรือแม้จะเป็น NVMe SSD เนี่ย ผมมองว่าก็ยังเป็น option ที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย option ที่คุณใช้ hard disk ตามบ้านจริงๆอ่ะ ผมมองว่ามันคือเรื่องของ archive storage มากกว่าว่า เออ คุณเก็บ document คุณเก็บรูปภาพอะไรที่มันไม่ได้ต้องการการ access ที่รวดเร็วขนาดนั้นก็เลยบอกว่า เออ ถ้าคุณใช้งานตามบ้าน hard disk คุณสามารถซื้อแทบจะอะไรก็ได้เลย เออ แค่นั้นเลยนะครับ ขอแค่ว่า 1 คือเป็นยี่ห้อที่คุณไว้ใจได้ เช่นอ่ะผมไว้ใจ Western Digital ผมก็จะซื้อ Western Digital อะไรเงี้ยคุณไว้ใจ Seagate คุณก็ไปซื้อ Seagate นะครับ 2 คือเรื่องของประกันต่างๆนะครับ เพราะผมมองว่าการใช้งานตามบ้านหลาย ๆ อย่างเนี่ย เราคงไม่ได้อยากที่จะแบบ เสียปุ๊บต้องเปลี่ยนแบบต้องไปเสียเงินซื้อตัวใหม่อ่ะ มันจะดีกว่าถ้าสมมติว่าอ่ะคุณซื้อมาว่ามีประกันอะไรเงี้ยซึ่งแบบ 5 ปี 6 ปีอะไรเงี้ยอ่ะถ้ามันมีเรื่องเนี้ย คุณก็สามารถ save ในเรื่องนี้ได้ค่อนข้างแบบเยอะมากนะครับ เพราะว่าเราคงไม่อยากจะเปลี่ยนมันหรอกเนาะเออลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนแบบที่2นะครับ การใช้งานแบบที่ 2 ก็คือการใช้งานบนระดับเซิร์ฟเวอร์นะครับ การใช้งานแบบเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะมีข้อแตกต่างจากการใช้งานแบบธรรมดา เห็นได้ชัดๆเลยนะครับ ตรงที่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยคุณปิดมาไหมถูกปะคุณไม่ได้ปิดเซิร์ฟเวอร์ เพราะฉะนั้น Hard Disk ที่ใช้งานบนเซิร์ฟเวอร์เนี่ย มันจะต้อง run แบบเรียกได้ว่า 24/7 เพื่อจะรอรับ connection จากคุณถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ย พอมันเปิดใช้งานทิ้งไว้ตลอดเวลาปุ๊บเนี่ย มันจะต้องมีเรื่องของความเสถียร reliability ความคงทนต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วใน hard disk ที่คุณใช้ในเซิร์ฟเวอร์เช่นถ้าเป็นซีรีส์ที่เป็น NAS อะไรหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ data center พวกนี้ครับ เขาจะมีบอกใน spec sheet นะ เขาจะมีบอกเรื่องของค่า reliability ขึ้นมา เช่น MTB mean time between failure MTBF อะไรเงี้ยครับ หรือว่าค่ามันจะมีหลาย ๆ ค่าเนอะพวก annual fail rate AFR อะไรเงี้ยครับ อันเนี้ยคุณต้องไปดูในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีค่าอะไรประมาณไหน แล้วคุณสามารถรับได้ประมาณไหน เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว hard disk ที่มันมีค่า reliability สูง ๆ เนี่ย ราคาจะสูงขึ้น ซึ่งมันสูงขึ้น มันไม่ได้สูงขึ้นโดยที่แบบเขาแค่ jack up the price อะคือในภายในนั้นนะครับ มันจะมีเทคโนโลยีบางอย่างเพื่อที่จะทำให้ reliability rate อะมันสูงมากขึ้น เช่น การที่คุณใส่ helium fill อย่างเงี้ย หรือว่ามันมีเซ็นเซอร์พวกแบบ vibration sensor บางอย่าง มันเลยทำให้ reliability rate มันสูงมากขึ้นดังนั้นเนี่ย คุณอาจจะต้องไปดูใน data sheet นะครับว่า เฮ้ย ตัวนี้มันสูงประมาณนี้พอแล้ว เช่นสมมุติว่าอันเนี้ยคุณสามารถแบบใช้งานได้ 5-6 ปี เฮ้ย มันก็น่าจะคืนทุนแล้วมันน่าจะโอเคแล้วคุณก็ใช้เลือกใช้ตัวนั้นได้ หรือว่า อุ้ยบอกว่า อุ้ยมันไม่พอว่ะ ผมว่ามันต้องไปต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมซึ่ง hard disk สำหรับ NAS สำหรับเซิร์ฟเวอร์พวกนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะมีพวกซอฟต์แวร์บางอย่างหรือเฟิร์มแวร์บางอย่างเนี่ยใส่เข้ามาให้อยู่ใน hard disk เช่นเมื่อกี้ผมบอกว่ามันมีเรื่องของ vibration sensor ใช่ไหมครับ เจ้าตัว hard disk สำหรับ NAS บางตัวครับ มันจะถูกดีไซน์มาให้มันถูกแบบรองรับการสั่นได้มากกว่า เพราะว่าเวลาคุณใส่ hard disk เข้าไปเยอะๆในที่เดียวกันนะครับ hard disk มันคือจานหมุนถูกปะวูวูวูแบบนี้ ซึ่งพอมันหมุนวูวูวูปุ๊บเนี่ย มันจะมีเรื่องของอาการสั่นเกิดขึ้น คือถ้าสมมติ 1 ลูกไม่เป็นไรก้าวต่อไปไม่ใช่ 2 ลูก 3 ลูก คุณใส่แค่2 3ลูกเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณกำลังใส่อยู่ที่ประมาณ 6 ลูก 10 ลูก 100 ลูก อยู่ในเครื่องแชสซีเดียวกันเนี่ยไอแรงสั่นเล็กๆเนี่ยเมื่อมันบุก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 รวมเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นการสั่นแบบ แบบสั่นมากๆเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ย Hard Disk ที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานกับเซิร์ฟเวอร์พวก NAS อะไรพวกนี้ครับ มันก็เลยออกแบบมาให้สามารถรองรับการสั่นสะเทือนได้มากกว่า Hard Disk ทั่วๆไป โดยที่อาจจะมีเนี่ยอย่างที่บอกว่ามี vibration sensor บางอย่าง แล้วก็เพื่อที่จะมาแบบ compensate อะไรพวกนี้มันจะมีฟีเจอร์พวกนี้อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งที่เขาจะมักจะมีมาให้นะครับ คือเมื่อเราเปิดเครื่องหรือเราใช้งาน Hard Disk ไปนานๆนะครับ มันจะต้องมีระบบในการตรวจสอบสุขภาพของมันนะว่าโอ้ยใช้ไปแล้ว เออ มันแก่มันบ่ไหวแล้วนะ คุณต้องเตรียมเปลี่ยนแล้วนะ ฉันแก่มากแล้วอะไรแบบนี้ มันต้องมีระบบพวกนี้เพื่อที่จะแบบช่วยเตือนเราล่วงหน้านะครับ ซึ่งระบบนี้มันคือ Smart นะครับ โดยทั่วไปเนี่ย Hard Disk ที่ถูกดีไซน์มาเพื่อเซิร์ฟเวอร์โดยเฉพาะเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีโปรโตคอล Smart Protocol ที่ค่อนข้างฉลาด แล้วก็ มีการตรวจสอบค่าที่ค่อนข้างแม่นยำมากกว่า Hard Disk ตามบ้านทั่วๆไปนะครับเผลอๆเนี่ย Hard Disk บางบ้านบางตัวเนี่ย smart อ่านได้แค่บางอย่าง แต่ว่าพวก Hard Disk สำหรับเซิร์ฟเวอร์นะครับ มันจะมีการอ่านค่า smart ที่ค่อนข้างแบบเก่งมากนะครับ มันเป็น diagnostic data ตัวหนึ่งที่เราสามารถแบบใช้ในการแบบเตรียมตัวล่วงหน้าได้ สมมุติว่าเฮ้ยมันเริ่มจะ degrade แล้วมันเริ่มเตือนแล้วว่าเอ้ยตรงเนี้ยมันไม่โอค่าเนี้ยมันไม่โอเคแล้ว เช่นสมมุติว่าค่าในเรื่องของการ move แบบ bad sector อย่างเงี้ยคุณใช้ไปแล้วอุ๊ยมันเริ่มมาแล้วค่ามันเริ่มมาแล้ว ตัว OS ของ NAS หรือว่าตัว server นะครับ มันจะมีความสามารถในการที่จะ warning ได้ว่า เฮ้ย hard disk ลูกเนี้ยมันเริ่มแล้วว่ะ มันเริ่มแล้วว่ะ มึงต้องเตรียมตัวซื้อแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย เออต้องเตรียมตัวหาที่ swap แล้ว หรือว่ามีโปรโตคอลบางอย่างที่คุณจะต้อง swap hard disk ลูกนี้ อะไรแบบนี้ครับ มันจะมีค่าพวกนี้แบบอ่านได้มากกว่า hard disk ที่คุณใช้งานตามบ้านทั่วๆไปนะครับ ดังนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว hard disk ที่คุณใช้ในเซิร์ฟเวอร์ครับ มันจะมีราคาค่อนข้างสูงกว่า hard disk ที่คุณใช้งานตามบ้านขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง เออ ประมาณนั้นนะครับ แต่เท่าที่เราลองไป search ราคาดูนะ Hard disk ที่คุณใช้ใน NAS ตัวพื้นฐานน่ะ ราคามันจะใกล้เคียงกับตัว High Performance Desktop ที่คุณใช้ตามบ้าน เช่น WD Black ที่เป็น High Performance นะครับ ราคาในความจุเดียวกันน่ะ มันจะใกล้เคียงกับฝั่งที่เป็น WD Red ที่เป็นสำหรับ NAS เลย เออ ถ้าคุณลองไป search ดูนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณสมมติว่าคุณจะซื้อแบบ WD Red มาเพื่อใช้งานตามบ้าน ผมว่ามันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันเนี่ย Hard disk แต่ละตัวมันจะมีการใช้งานที่แตกต่างกันนะครับ หรือแม้กระทั่งว่า Hard disk สำหรับพวก surveillance ต่างๆอ่ะ มันจะมี Hard disk เฉพาะที่ออกแบบมาเพื่อ surveillance ถามว่าคุณใช้ Hard disk ธรรมดาได้ไหมคำตอบคือได้ครับ แต่ว่าการใช้งานแบบ surveillance อย่างเงี้ยครับ การใช้งานบนกล้องวิดีโออ่ะ ไอพวกกล้องวงจรปิดทั้งหลายครับ มันจะมีลักษณะการใช้งานที่แตกต่างจากการใช้ทั้ง NAS และการใช้บนเดสก์ท็อปทั่วๆไป นั่นคือมันเป็นการใช้งานที่เรียกว่าเป็น write optimize นะครับ ก็คือมันจะต้องเขียนข้อมูลอยู่ตลอดเวลาตลอดเวลา คือภาพมันก็จะ feed จากกล้อง feed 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 เข้ามาตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ย Hard Disk ที่ถูกดีไซน์มาเพื่อ Video Surveillance นะครับ เขาจะดีไซน์มาให้มันรองรับการเขียนที่ค่อนข้างหนักหน่วงนิดนึง เช่น มันอาจจะมีค่าเขาเรียกว่าค่า terabyte written ที่ค่อนข้างสูงกว่า Hard Disk ทั่ว ๆ ไปอะไรลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ลองไปดูได้นะครับ ทีนี้สุดท้ายแล้วเนี่ย เราขอพูดถึงอีกฝั่งหนึ่งที่สนุกมากนะครับ ซึ่งมั่นใจว่าคนทั่วๆไปก็คงไม่ค่อยได้เล่นนะครับ นั่นคือฝั่งของพวก High Performance Server นะครับ คือเป็น Hard Disk ที่ best of both world อ่ะ คือมันสามารถเปิดทิ้งไว้ได้นานๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมี performance ที่สูงมากนะครับ ซึ่ง Hard Disk พวกนี้ครับ เราไม่สามารถหาใช้งานได้ตามบ้านทั่วๆไปนะครับ พวกนี้ส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ตาม Data Center หรือว่าอยู่ตามพวก storage system ขนาดใหญ่นะครับ เช่นสมมติคุณใช้ SAN storage area network นะครับ คุณใช้ SAN อย่างเงี้ย คุณก็จะเจอได้นะครับ โดยที่ hard disk พวกนี้ครับ มันจะไม่ได้เสียบผ่าน SATA เหมือนที่เราใช้งานตามบ้านหรือใช้งานตาม NAS ทั่วๆไปนะครับ ไอ้พวกนี้เขาจะใช้ SAS protocol เป็นศัพท์ใหม่นะครับ ก็คือเป็นโปรโตคอลตัวหนึ่งที่ใช้ในการเข้าถึง storage เนี่ยแบบความเร็วสูง และมันจะมีฟีเจอร์อีกเยอะมากที่อยู่ใน hard disk แบบ SAS นะครับที่ใช้งาน SAS protocol นะครับ อันเนี้ยแนะนำว่าถ้าใครสนใจนะครับ ลองไปเปิดหาดูได้นะครับนะพวกเนี้ย hard disk พวกเนี้ยผมบอกเลยว่า 500 กิก 700 กิกเนี่ยราคาแม่งเหยียบหมื่นอะ <laughs> คือราคาแม่งแบบบ้าคลั่งมากนะครับ อันเนี้ยก็คือคุณจะได้เห็นถึงความต่างของมันเลยครับว่า เฮ้ยโอ้โหมันราคาเป็นแบบ to the moon ของแท้อะไรแบบนี้ทำให้องค์กรหลาย ๆ องค์กรเดี๋ยวนี้ครับ บางเจ้าเนี่ยเขาก็เลยไม่ใช้ SAS แล้วเขาพยายามไปใช้แบบพวก Software Defined System บางอย่างขึ้นมาอะไรเงี้ยเพื่อให้ cost ในการเปลี่ยน hard disk พวกนี้มันถูกลง แล้วคุณก็ไปใช้พวก SATA ธรรมดาอะไรเงี้ยคือไม่ต้องมีโปรโตคอลที่ built in ในฮาร์ดแวร์อะไรพวกนี้มันก็มีเหมือนกันนะครับ ทีเนี้ยอันนี้ก็คือ การสิ่งที่คุณจะต้องดูทั้งหมดในแต่ละฝั่งนะครับ ว่าถ้าคุณจะซื้อฮาร์ดดิสก์สำหรับทำอะไรเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมีวิธีการดูที่แตกต่างกันในเรื่องของสเปคนะครับ เช่นสมมุติว่า คุณจะซื้อฮาร์ดดิสก์ใช้งานตามบ้านอ่ะคุณไม่ต้องดู MTBF ก็ได้ เพราะว่าคุณก็แค่เปิดวันหนึ่งกี่ชั่วโมง ถูกป่ะ let's say 8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง คุณไม่ได้เปิดแบบ 24/7 แบบทุกๆวัน แบบนั้นแบบเซิร์ฟเวอร์ถูกไหมครับ อะไรแบบนี้เนาะอ๋อกับอีกอันนึงที่มันเคยเป็นประเด็นในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะครับ ก็คือเรื่องของ CMR แล้วก็ SMR นะครับ ภายใน Hard Disk เนี่ย มันจะมี เป็นวงกลมใช่ไหมเป็นแผ่นวงกลมใช่ป่ะ แล้วใน มันจะมีวิธีการเขียนอยู่เป็น track เป็น track ก็คือเป็นวงกลมค่อยๆ คลี่ๆออกไปเรื่อย ๆ นะครับ ถ้าเป็นแบบ SMR เนี่ย มันจะมีการเขียนทับทับ track กัน ก็คือครึ่งหนึ่งอ่ะมันจะโดนเขียน อันนี้ผมมองว่าลองไปอ่านในบล็อกผมได้นะครับ ผมเคยเขียนเรื่อง SMR กับ CMR ไว้แล้วนะครับ แต่ว่า Hard Disk ที่ผมแนะนำสำหรับการใช้งานจริง ๆ เนี่ยครับ คือแนะนำให้ไปใช้แบบ CMR ถ้าคุณต้องการ performance จริง ๆ แต่ถ้าเป็น SMR เนี่ยผมแนะนำในเรื่องของ density นะครับ เพราะว่า density ถ้าสมมติคุณต้องการ storage space ที่เยอะมากจริงๆเนี่ยผมแนะนำให้คุณไปใช้พวกตระกูล SMR หรือว่าคุณต้องทำแบบ archive อะไรเงี้ยเออผมแนะนำให้คุณใช้ SMR จะดีกว่านะครับ เพราะว่าราคาต่อพื้นที่เนี่ยดีกว่า ถึงแม้ว่ามันจะเขียน track ทับกัน แต่ว่าเวลาในการอ่านมันก็อ่านได้นะครับ แค่ว่าเวลาคุณเขียนข้อมูลทับอ่ะคุณต้องเขียน 2 รอบ ซึ่งมันจะช้า ดังนั้นมันจะช้าตอนที่คุณเขียน ดังนั้นไอ้แบบ SMR เนี่ยประเภทแรกที่มึงไม่ควรจะใช้เยอะๆเลยนะครับ นั่นคือฝั่งของ Video Surveillance นะครับ คุณไม่ควรจะใช้ SMR hard disk ใช้กับพวกกล้องวงจรปิดนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้ hard disk ของคุณเนี่ยอายุสั้นลงแบบ มหาศาลมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณใช้กล้องวงจรปิดไปใช้ตัวพวก CMR นะครับ ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย ในสเปคของ Hard Disk เวลาคุณไปซื้อครับ คุณต้องอ่านใน Data Sheet นะครับ เพราะว่าบางรุ่นเนี่ย มันในความจุเดียวกันในรุ่นซีรีส์เดียวกันเนี่ย มันจะมีโมเดลที่เป็น CMR และโมเดลที่เป็น SMR ทั้งที่ความจุเท่ากันหน้าตาเหมือนกันความเร็วแบบสเปคค่อนข้าง identical กันแบบ 99%อ่ะมีนะครับ เช่นตัว WD Blue มั้งถ้าจำไม่ผิดมันจะมีของ Western นะครับ Western Digital เนี่ยมันจะมีแบบบางตัวที่มันจะมีรุ่นนั้นเลยรุ่นเดียวกันซีรีส์เดียวกันความจุเท่ากัน แต่มีตัวเลือกว่าคุณจะใช้เป็น CMR หรือว่า SMR ได้ด้วยนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าตัว Hard Disk ที่เราใช้อย่าง WD Red ที่เราใส่อยู่ใน NAS อีกห้องหนึ่งตรงนี้ครับ มันเคยมีประเด็นแบบประมาณว่า ซื้อมามันแทนที่มันจะเป็นแบบ CMR ใช่ป่ะมันกลายเป็น SMR อะไรเงี้ยแล้วมันอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านพอดีแล้วในตลาดอะครับในท้องตลาดอะบางคนเวลาเราซื้อ Hard Disk อะเราไม่ได้ดูตัว Model Number อะแล้วปรากฏว่า อ้าวเชี่ยซื้อมาแม่งกลายเป็น SMR Hard Disk เฉยเลย อะไรแบบนี้ครับ มันก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ CMR SMR เนี่ยส่วนตัวถ้าคุณใช้งานตามบ้านนะ ผมมองว่าคุณไม่ต้องซีเรียสแต่ถ้าคุณเริ่มใช้งานในระดับเซิร์ฟเวอร์คุณเริ่มใช้งานในระดับ NAS คุณเริ่มใช้งานในระดับที่คุณมีการอ่านเขียนแบบ intense มากๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณเช็คให้ดีนะครับว่า hard disk ที่คุณซื้อมาเนี่ยมันเป็น CMR หรือมันเป็น SMR แล้วมันเหมาะกับการใช้งานของคุณหรือไม่นะครับ อันนี้คืออยากจะให้ดูเยอะๆ เพราะว่ามันส่งผลในเรื่องของทั้ง reliability ส่งผลในเรื่องของความเร็ว performance ต่างๆที่คุณจะได้นะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดของ hard disk นะครับนั้นสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยโดยสรุปแล้วคือ การที่ hard disk มันแพงกว่ากันโดยที่ความจุมันเท่ากันเนี่ย เอาจริงๆ คือมันไม่ใช่แค่การที่ผู้ผลิต jack up the price โอเคไหมมันมีฟีเจอร์หลาย ๆ อย่างอยู่ข้างในนั้นนะครับ แล้วก็มันส่งผลเพื่อให้มันไปเหมาะกับการใช้งานแต่ละประเภท เพราะฉะนั้นถ้าแบบง่ายที่สุดเวลาคุณไปซื้อ Hard Disk นะครับ ผู้ผลิตส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีการแบ่ง segment ของ Hard Disk ค่อนข้างชัดเจนว่าเจ้าสิ่งนี้ใช้งานตามบ้าน เจ้าสิ่งนี้ใช้งานแบบตามบ้านแต่ High Performance เจ้าสิ่งนี้ใช้บน NAS เจ้าสิ่งนี้ใช้บน Data Center นะครับ พวกนี้เขาจะมีแบ่งไว้อยู่แล้ว ถ้าคุณแบบไม่รู้ได้เลยเนี่ย ผมแนะนำให้คุณซื้อตามซีรีส์นั้นๆที่เขาแบ่งออกมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณมีความรู้เพิ่มขึ้นหน่อยเนี่ย คุณก็อาจจะมองเข้าไปถึงสเปคต่างๆ เพื่อเลือกให้มันเหมาะกับการใช้งานของเรานะครับนั้นสุดท้ายแล้ว Hard Disk มันมีเยอะมากครับ เทคโนโลยีเราอยู่มานานมันมีเยอะมากก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมของตัวเรานะครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในวิราสวัสดีครับ บ๊ายบาย